อืม
โรงเรียนที่อยู่บนดอยเนี่ยก็จะมีโรงเรียนที่ สมาคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีศึกษาไทยก็ไปช่วย นำโดยผอ.ระดาเนี่ยพวกเราขึ้นไปบนอำเภอกัลยาณิวัฒนา ซึ่งทางคุณกินทองก็ช่วยดูแล ทั้งหลายโดยให้สามารถสร้างให้เห็นผลนะ แล้วเราก็ขึ้นไปทำ PLC ไปสอนอาจารย์นะเด็กบางเป็นปกากยอเป็นม้งอ่ะ
อืม
เขาไม่สามารถมาเรียนได้ ทำไงอ่ะ ถ้าเป็นเด็กพื้นเมืองอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ในการนี้ก็มีผู้อำนวยการชื่อ อาจารย์สมจิตนะคะสมจิตเนี่ย เขาเก่งมากเลยคือบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ครูก็อ้าวแล้วประเมินยังไง คุณครู
ค่ะ
<laughs> ตัดสินใจไป on hand ใช่ไหมไปส่ง แล้วก็ไปติดตามดูสภาพของ
อืม
บ้านสภาพของความเป็นอยู่ ประเมินด้วยแบบสอบไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ต้องประเมินชิ้นงาน แล้วเด็กบางคนไปเห็นแล้วน่าสงสารทำไม่อะไรก็ไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจ นะคะ อาจารย์สมจิตคำแสงนะคะสมจิตคำแสงเนี่ย ท่านเก่งมากเลยโอ้ปรากฏว่าประเมินยังประเมินโดยวิธี เด็กเนี่ยมันให้ศูนย์ไม่ได้เพราะต้องมีความเห็นใจอย่างน้อยอาจารย์ก็บอกศูนย์เท่ากับหนึ่งอย่างน้อยมันได้หนึ่งแล้ว ได้หนึ่งไม่ได้ศูนย์ได้หนึ่ง
อื
ให้กำลังใจเด็ก
ม
ให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ทำชิ้นงานประเมินชิ้นงานใครทำ2ชิ้นได้2ใครทำ3ชิ้นได้
ค่ะ อืม
2.5 ได้กันเรื่อยค่ะเพราะคงมี5ชิ้น
<laughs>
ครูว่าเนี่ยครูชอบมากเลย คือครูตัดสินใจเป็นไปตามบริบทของโรงเรียน
อืม อืม
ไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเด็กที่เป็นเด็กพื้นเมืองซึ่งเขาจะไปเรียนต่ออ่ะ เขาก็ไม่เอาเขาขอสอบ เขาก็สามารถเรียนออนไลน์ได้แล้วก็สามารถสอบแล้วก็ในช่วงที่บางช่วง
อืม ค่ะ
onsite เนี่ยก็สอบ ครูว่ามันไม่มีคำตอบแน่นอนแต่ขอเพียงว่า คุณครูเอง ต้องรู้ว่าในความเป็น Teacher as assessor นะคะการประเมินผลอย่างน้อยพอมีความรู้ควบคู่ไปกับอะไรการจัดการเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ครูว่าการจัดการเรียนรู้กับ
การประเมิน
การประเมินเนี่ย เป็นตัวสัมพันธ์กันควบคู่กัน
ใช่ใช่